ค่ะก็หลังจากที่เราได้ ปฏิบัติธรรมชีวิตเราก็เปลี่ยนไปนะคะโดยเฉพาะด้านจิตใจ ด้านจิตใจนี่ก็ถือว่า เปลี่ยนมันเป็นทิฏฐินั่นแหละเรามารู้เป็นความรู้ทิฏฐิใหม่ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน พอรู้แล้วเนี่ยมันก็เหมือนเราได้รู้ความจริงของชีวิตว่าคนเราเกิดมา ต้องทำแบบนี้นะมันถึงจะเป็นความดีความเจริญอย่างเงี้ยค่ะพอได้มารู้ เรียนรู้จากการปฏิบัติธรรมที่อโศกเนี่ยก็ท่านก็สอนเรื่องศีล เรื่อง การปฏิบัติ ธรรมแบบไหน แบบปฏิบัติธรรมแบบลืมตา เราก็ปฏิบัติธรรมในการทำงานไปด้วยปฏิบัติธรรมไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มจาก เรื่องลดละอบายมุขไปก่อนเป็นขั้นเป็นตอน แล้วพอเราเสร็จแล้วเราพอปฏิบัติธรรมมันก็จะได้ผล มันได้ผลมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่พิสูจน์ได้คือพิสูจน์แล้วมันเกิดผลเราก็รู้สึกว่ามันได้เห็นความเจริญของเราโดยเฉพาะ การติด ยึดในเรื่องวัตถุอบายมุขต่างๆหรือไม่แม้กระทั่งความละเอียดละออขึ้นไปจนถึง เรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรเนี่ยค่ะก็ถือว่าชีวิต ที่ผ่านมาก็หลายปีก็ได้พัฒนามานะคะพัฒนามาได้เกิดจิตที่มันสบาย เบาสบายแล้วก็ ไม่เป็นภาระ ไม่เป็นภาระ แล้วก็ มันก็ทำให้ คนรอบข้างหรือว่าตัวเราเองก็สามารถที่จะ มีความ ใช้ชีวิตอย่างสบายนะคะเรียบง่ายนะคะ ส่วนงาน พุทธาภิเษก ปีนี้จัดที่ปฐมอโศกก็ได้มาร่วมงานนะคะ เป้าหมายของตัวเองที่มางานจริงๆก็คือ ก็มาได้มาฟังธรรมนะคะได้มาฟังธรรมได้มา ปฏิบัติศีลแปด งานศีลแปดแล้วก็ได้มาเข้าหมู่เข้ากลุ่ม มันได้หลายอย่างนะคะทั้งพบกลุ่มแล้วก็ได้ทั้งมาดู ฐานงานต่างๆที่ปฐมอโศกที่ไม่ค่อยได้มานะคะ แต่หลักๆก็คือมาฟังธรรมนะคะ ก็ถือว่า มาที่นี่ก็พ่อครูก็มาด้วยก็ได้ฟังธรรมของท่าน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้วค่ะ